มอนิเตอร์จิ๋วสะท้อนภาพจากหน้าจอเอาไว้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคุณภาพสูงจากกล้องหลังได้เลยจ้า แถมเขาใช้งานง่ายมากนะจ๊ะ เพราะข้างหลังตรงนี้เขามีแม่เหล็กจ้า แปะเข้าไปแบบนี้นะจ๊ะ จากนั้นเล็งมุมที่ชอบได้เลยจ้า รีโมทควบคุมระยะไกลเขาก็มีมาให้นะจ๊ะ ใช้งานง่ายแบบนี้ในราคาเริ่มต้น 1 ตัวพันกว่าบาทเท่านั้นเองปะดูกัน เป็นมอนิเตอร์จิ๋วไร้สายจากแบรนด์ Ouku ที่มาพร้อมกับแบตขนาดใหญ่ 1,800 มิลลิแอมป์ไปเลยจ้า เหมาะมากสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต้องการไฟล์คุณภาพสูงจากกล้องหลังนะจ๊ะ ใช้ตัวนี้สะท้อนได้เลยจ้า แถมเขาเล็งง่ายมากนะจ๊ะ จอใหญ่ๆแบบนี้ 4.02 นิ้วไปเลยจ้า มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอ 1136 คูณ 640 พิกเซลจ้า สามารถปรับแสงได้ถึง 3 ระดับนะจ๊ะ กดง่ายๆตรงนี้จ้า rotate ตรงนี้ก็ทำได้นะจ๊ะ หรือจะปรับสเกลภาพตรงนี้ก็ทำได้จ้า ใช้งานก็ง่ายๆ กดที่มือถือเลือกการฉายแบบไร้สายได้เลยจ้า เขาจะมีให้เลือกนะจ๊ะ เขียนว่า iScreen P2P จ้า กดเชื่อมต่อปุ๊บไม่ถึง 1 วินาทีก็เสร็จจ้า อุปกรณ์ในกล่องที่เขามีมาให้อย่างแรกจอจิ๋วเบาๆพร้อมแม่เหล็กแรงๆแบบนี้เลยจ้า แปะเข้าไปแบบนี้นะจ้า ส่วนถ้าเคสใครไม่มีแม่เหล็กเขามีวงแหวนมาให้จ้า รีโมทควบคุมระยะไกลเขาก็มีมาให้นะจ๊ะ สายชาร์จก็มีมาให้ครบๆเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า จอจิ๋วสะท้อนภาพจากมือถือแบบไร้สายเหมาะมากสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต้องการไฟล์ภาพชัดๆจากกล้องหลังใช้ตัวนี้ได้เลยจ้า ใช้งานก็ง่ายๆนะจ๊ะ ใช้ได้กับทุก OS สะดวกแบบนี้ในราคาเริ่มต้น 1 ตัวพันกว่าบาทเท่านั้นเองใครอยากได้จ้ะกดตะกร้าเลย